สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรกนกอันนองกุงนะคะ ดิฉันปฏิบัติงานอยู่ในตำแหน่งของนักวิชาการทันตสาธารณสุข ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านป่าสังอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านป่าสังของเรานั้นนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่ารพสตบ้านป่าสังนะคะ เป็นสถานีอนามัยขนาดกลางนะคะ มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วยกันทั้งหมด 4 ท่านนะคะ และมีประชากรในเขตรับผิดชอบทั้งหมด 8 หมู่บ้านนะคะ มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมด 137 คนค่ะ โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรานะคะ ได้รับการจัดสรรให้มีผู้พิการเข้ามาทำงานจำนวน1ท่านนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผู้พิการนะคะ ว่ามีบทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบในองค์กรของเรานั้นได้รับมอบหมายอะไรบ้างนะคะ สำหรับบทบาทหน้าที่ของผู้พิการของเรานะคะ อย่างแรกก็คือผู้พิการนะคะได้รับหน้าที่ในการที่จะบันทึกข้อมูลนะคะสำหรับคนไข้ที่มารับบริการในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่มารับยานะคะ หรือว่ามาตรวจโรคทั่วไป หรือว่าคนไข้ที่มาล้างแผลนะคะ และผู้พิการก็ยังได้ทำงานทั่วไปนะคะ เช่นอาจจะเป็นผู้ช่วยในการล้างแผลนะคะ หรือว่าเป็นผู้ช่วยในการจ่ายยานะคะ ในคนไข้บางรายค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปทำความรู้จักแล้วก็ไปรู้รายละเอียดนะคะ ในบทบาทหน้าที่ที่ผู้พิการได้รับในองค์กรของเรานะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพรรณ์ โคตรทิพย์ อายุ 43 ปี เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ได้รับการจ้างงานจากบริษัทกลินออดิตในมาตรา 33 ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านป่าสัง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน ปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานบันทึกข้อมูลค่ะ การพัฒนา ของคนพิการ การพัฒนาด้านการทำงานจากแต่ก่อน ผู้พิการไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าออกชุมชน แต่ทุกวันนี้มีการปรับตัวกล้าแสดงออกและสามารถทำงานออกนอกสถานที่กับเจ้าหน้าที่ได้ และมีการศึกษาข้อมูลค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตเป็นการหาความรู้เสริมไปอีกทางค่ะ ความคุ้มค่าและการแบ่งปัน การจ้างงานผู้พิการดีกว่าการส่งเงินอย่างไร ทำให้ผู้พิการมีรายได้ที่มั่นคง ซึ่งสามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว หรือสามารถซื้อสิ่งของต่างๆ โดยไม่ต้องรบกวนเงินจากทางบ้าน ถือเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตไปอีกทาง และยังช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัว ซึ่งทำให้มีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากแต่ก่อน เกิดผลลัพธ์อย่างไรกับองค์กร เป็นการแบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่อย่างการซักประวัติบันทึกสัญญาณชีพของผู้มารับบริการ ซึ่งจะทำให้รวดเร็วเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ไม่ต้องเสียเวลานาน อำนวยความสะดวกในเรื่องของการตรวจ สอบสิทธิการรักษาพยาบาลของผู้มารับบริการงานเอกสารรวดเร็วทันต่อเวลา ช่วยทำทะเบียนรายงาน ได้รวดเร็วขึ้นเพราะมีบุคลากรที่มากขึ้น ประสานงานกับหน่วยงานอื่นได้ดีเพราะผู้พิการเป็นคนในพื้นที่ ทำให้เกิดความร่วมมือและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานอื่น ที่มา ประสานงานและติดต่องานราชการ เพราะจะช่วยแนะนำเรื่องการใช้ระบบคอมพิวเตอร์เบื้องต้น แก่บุคลากรในหน่วยงานอื่นด้วย มีการแบ่งปันการช่วยเหลือสังคม ดิฉันได้นำเงินส่วนหนึ่งแบ่งเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่น้องๆ มีการสนับสนุนโมเดล 10 บาท ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการโมเดล 10 บาท และเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ จะทำให้มีการจ้างงานผู้พิการที่ยั่งยืน และจะเป็นการส่งต่อให้น้องๆผู้พิการได้มีงานทำในรุ่นต่อๆไป และอยากแนะนำผู้พิการให้เห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ มิติสุภาวดีมีเงินออม เข้าร่วม 70 วันสุขภาพเปลี่ยน ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันสุขภาพเปลี่ยน ได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการทานอาหารจากแต่ก่อนที่มาก แล้วได้ลดปริมาณการทานอาหารให้น้อยลง มีการออกกำลังกายในตอนเช้าก่อนมาทำงาน ทุกวัน มีการทานผักที่มากขึ้นและทานน้ำให้ได้วันละ 2 ลิตรต่อวัน และดิฉันจะเข้าร่วมโครงการที่ดีต่อสุขภาพนี้ต่อๆไปทุกกิจกรรม มีเงินเก็บมีรายได้หรืออาชีพเสริม เพื่อเพิ่มความมั่นคง ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการพี่เลี้ยงทางการเงิน ได้เห็นความสำคัญทางการเงินนำเงินส่วนหนึ่งแบ่งเป็น เงินเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินต่อไป ดิฉันนางสาวสุพรรณ์ โคตรทิพย์ขอขอบพระคุณบริษัทกลินออดิต ที่ให้การจ้างงานของดิฉันในมาตรา 33 ขอขอบพระคุณค่ะ